อันนี้ใครครับเนี่ยบูบีปะ อันนี้คือยังไง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเฮียอะไรก็ไม่รู้เฮียเต็มไปหมดเฮียเนี่ยอะไรของแม่งเนี่ย
นัดกับพี่ยังไงคือมันหาย
อ้าวช็อกไอ้เฮียนี่ยืนช็อกไอ้สัตว์
ไม่ได้จ่ายเงินสักบาทนึง ฮะ
จะเอ๋
ได้ยินไหมครับ เออ วันนั้นเราคุยกับพี่กาลาดกลางว่าเราจ่ายอาทิตย์เท่าไหร่ครับ อืม อืม
ไม่ได้ยินนะ
จะเคลียร์เลยพี่ผมไม่เกี่ยวนะเรื่องเนี้ย
ไม่เป็นไรครับเรื่องเข้าสภาแล้วครับไม่เป็นไรครับ
ไม่พี่เรียก SMD เลยผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว
ว่าไงครับไหนพูดมา
เอาพี่
คุยกับเขาเลยครับไปคุยกับเขาเลยครับไปคุยกับเขาก่อนเลยไปคุยกับเขาก่อนเลยครับไปคุยกับเขาก่อนเลย
ได้ยินไหมคะ
เออได้ยินครับ
ไม่เอาพี่ชายเลย
ก็น้องพี่บอก
ผมจะไม่แจ้งข่าวดีพี่เว้ยผมจะไปตี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้คุยกันที่หลังก็ได้ครับเรื่องนั้น
ถามพี่มืดพี่มืด
ไม่คุยได้ไหมพี่
เดี๋ยวคุยกันเรื่องที่หลังก็ได้ครับเรื่องนั้นอ่ะไม่คุยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม่คุยก็ไม่เป็นไรครับไม่คุยอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ
ปล่อยเลยเรื่องนี้ถือว่ามันเป็น SMD แล้วพี่เคลียร์นะกับ SMD พี่ชาย
เราไม่มีแก๊งใช่ไหม
คือ SMD มันบอกผมนะไอ้หมัดอะเอามันเลย
มันคือการซื้อขายถูกต้องไหม
มันก็เหมือนกันกู้อะครับ มันก็ทำสัญญาสภาไม่ได้นะ ผมก็คุยเหมือนกันนะครับนายกอะ
ใช่แต่ประเด็นนะก็คือเราอ่ะคุยกับพี่ไปแล้วแล้วเรารับปากพี่ไปแล้วแล้วน้องอ่ะมันโทรหาทั้งตามทั้งอะไรเราไม่ตอบ
นั่นแหละพี่
ไม่ตอบเลยนะ
หนูคุยกับพี่ไปแล้วก็จริงแต่ว่าน้องพี่อะมาคุยกับหนูที่หลังอีก
คุยที่หลังอะไรครับวันนั้นผมก็คุยด้วยนะ คุยพร้อมกันนะ
แล้วเขาพิมพ์ข้อความไปทำสัญญาเราพิมพ์ตอบกลับมาว่าไง
ทำสัญญาอะไรพี่เขาบอกให้หนูมาสภามาทำสัญญากับ
ดูข้อความไหมครับ ผมบอกอยู่ว่าจะทำสัญญาในข้อความคุณยังบอกว่างงอยู่เลยนะ งงอะไรคะคุยกับนายกอยู่ค่ะ อยู่เงี้ยคุณพูดอยู่เงี้ย
คือไม่ให้ทำสัญญาเราพูดพอน้องพิมพ์ไปงงค่ะงงค่ะคืองงอยู่งั้น
หนูไม่ได้บอกว่าหนูไม่ได้จะทำสัญญาหนูบอกว่า
แล้วตอนแรกเราบอกว่าเราจะมาทำสัญญากับสภาแล้วสภา
ก็ใช่แล้วหนูก็มาหาสภาสภาบอกว่าทาง
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้หน่อยครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอบคุณ6 เดือนนะครับพี่
ทำสัญญา
เราเล่นสุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากครับ
ไม่ใช่ครับ
Happy Birthday นะครับผม
มันเป็นเรื่องของแก๊งกับแก๊งนะมันเป็น story ในแก๊งนะ มันก็เหมือนกันกู้ครับ
ใช่อันนี้คือพี่คุยกับเองพี่คุยกับเราแล้วนะคือคุยง่ายๆคุยรู้เรื่องแล้วแล้วเราก็ขอพี่แบบ เป็นรายอาทิตย์อะ ให้น้อยนะ
เรื่องผมไม่ยุ่งนะผมไม่รู้เรื่อง
อันนี้เหมือนพอคุย กันลงตัวเสร็จแล้วเรามาแบบเหมือนไม่รู้เรื่องเหมือนมาใช้ออกลูกใช้เหลี่ยมนะแบบเนี้ย
แบบมางงอะไรอย่างเงี้ยผมมีหลักฐานหมดนะ โพสผมโพสต์มาแล้ว10 กว่ารอบอ่ะ เพราะว่าในกรณีผมอะตอนผมอยู่แก๊งเก่า คนในแก๊งผมไปบิดเงินซิกซิกโดนแบนอะผมยังต้องจ่ายแทนเลยนะทั้งนั้นที่ผมไม่รู้เรื่องอะ
อันนี้อยู่ซิกซิกมาก่อนเหรอ
มันทำสัญญาไม่ได้นะครับเรื่องพวกเนี้ย
อันนี้อยู่อันนี้อยู่ซิกซิกมาก่อนเหรอ
เห็นเป็น G4U เห็นเป็นแก๊งเขาก็แบบแก๊งกับแก๊งมันรู้กันอยู่แล้วครับมันไม่มีใครมันไม่มีแก๊งไหนทำอย่างนี้หรอกครับ
จริงๆคุยรู้เรื่องไปแล้วแล้วเราก็บอกแล้วว่าเราจะจ่ายแต่ทำไมเราหายไป3-4 อาทิตย์เราเนี่ยไม่ทำอะไรสักอย่าง คือเราจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำอะไรพี่พอหนูมาถึงสภามาถามสภาหนูถามนายก ทั้งนายกทั้งสภาเขาบอกว่า แบบเรียกอะไรไม่ได้อะ
ใครเรียกอะไรไหมคือเรียกจากนายกเหรอ
มันเป็น story ในเกมครับ
น้องพี่อะเรียกอะไรไม่ได้
มันไม่เกี่ยวดิมันคือ
มันเป็น story ในเกมครับ
ใช่มันคือเรากับพี่นะ คือแก๊งเรากับแก๊งพี่นะ
สภาเขาไม่รับเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
แต่น้องน้องพอน้องพี่พิมพ์บอกว่าให้ไปทำสัญญากับสภาวันนั้นอะที่ให้หนูมาหนูไม่ว่างหนูก็เลยมาอีกวันนึง มาถาม
ก็คือทำไม่ได้ถูกต้องไหมคือ
อะไรนะคะ
ทำสัญญาไม่ได้ ทำไม่ได้คือสรุปง่ายๆก็คือว่าเราอ่ะ จะจ่ายไหม
มันเหมือนเงินกู้ครับมันทำไม่ได้หรอครับ
ไอ้จ่ายอ่ะหนูไม่มีให้พี่เลยจริง
เอาแต่คุณนัดไว้แล้ว
ถ้าพี่รอได้ไหมล่ะ
พี่ก็รอมาตลอด
รอแบบ
พี่ก็รอมาตลอด
บอกจบแล้วเราไปเลยป่ะเนี่ยหรือไง
ไม่ไปค่ะไม่ไป
แล้วเขาโพสต์หาวันละ10 กว่ารอบอ่ะเราไม่มาพี่ต้องให้สภามา รบกวนให้สภา
นะ
มาโพสต์เนี่ย แล้วข้อความก็ไม่ตอบเลยแต่ว่าสภาบอกเราเข้ามาคนเข้าแก๊งออกแก๊ง
คือเจตนาผมว่ามันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่มีหรอกครับแก๊งทำอย่างเงี้ยมันไม่มีแก๊งไหนหรอกครับ
วาย ไม่มีไม่หนี ไม่จ่าย จะอะไรกับความรักวัยรุ่นนะ
อุ้ยโทษครับ
แก๊งคุณก็แฟชั่นเยอะไม่ใช่หรอรถก็มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีแล้วค่ะขายหมดแล้วค่ะ
ขายแล้วไม่ได้เอาเงินใช้หนี้ใช่ไหมก็ขาย
ใช้หนี้ค่ะ
นี่อะไรครับผมไม่ได้ทั้งบาทเลย
ติดหนี้ที่อื่นด้วยค่ะพี่
ฮะ
คุยที่อื่นแต่ไม่ตอบผมนะ
ก็คือจงใจที่จะไม่จ่ายถูกต้องไหม
ไม่ได้จงใจที่จะไม่จ่ายพี่แต่พอมาถามสภามาถึงสภาเขาบอกว่าแบบว่าเหมือนกับแบบว่าหนูไม่ต้องจ่าย
สภาเขาไม่ยุ่งอยู่แล้วครับเขาบอกอยู่เป็นกรณีแก๊งชนแก๊งเหมือนกู้อ่ะเขาไม่ยุ่งหรอกครับ
ปกติมันยืมเงินก็ต้องจ่ายอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาไม่ยุ่งอยู่แล้วครับมันทำสัญญาไม่ได้ครับเรื่องกฎเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
กู้ยืมก็ต้องจ่ายกันปกติ
มันเป็นเรื่องที่อ่ะเขาโดนแบนไปแล้วอ่ะโดนไปแล้วอ่ะเขาไม่ได้อยู่แล้ว
สุดท้ายก็คือแก๊งเราก็รับผิดชอบไงใช่ไหมล่ะก็คือง่ายๆวันนั้นเราคุยกันแล้วคุยทุกอย่างอ่ะเนี่ยคุยมันก็จะวนเหมือนเดิมอ่ะเราก็บอกว่าเออนั้นหนูก็ขอเป็นรายอาทิตย์ได้ไหมอาทิตย์ละล้านกว่าเนี่ยแล้วเนี่ยผ่านมา3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์แล้วอ่ะยังไม่ได้สักบาทเนี่ยอันนี้คือจงใจที่จะ
เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ถูกต้องไหม
เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ไอ้เรื่องทำสัญญาสภาไม่ต้องสนใจเลยเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะรับผิดชอบไหมแค่นั้นเอง
ทำไมเขาไม่นึกถึงวันที่เขาอยากได้วะไอ้เหี้ยทำไมเจ้านี้ต้องมานั่งขอร้องให้เขาจ่ายวะคุย ใช่ปะอันนี้คือเหมือนชีวิตจริงเลยนะใช่ปะเหมือนชีวิตจริงเลยนะเนี่ยตอนจะมายืมนี่แทบคานเข่ามาขอไอ้เหี้ยแต่พอจะใช้นี่ต้องเจ้าหนี้ต้องไปกราบตีนอะถึงจะต้องจ่ายอะนี่ชีวิตจริงนะเว้ยไม่ไปถึงอ๋อถ้าเขาโดนแบนก็ต้องแก๊งก็ต้องรับผิดชอบมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะเขารับเข้ามาดูแลแล้วอะ
อยู่นะครับ แล้วพี่ถามคือไม่ได้คำตอบเนี่ยอันนี้เงียบแล้วจะให้พี่ต้องทำไง
คือก็ซวยอะแก๊งซวยอันนี้แก๊งซวยเว้ยอันนี้แก๊งซวยอะอันนี้แก๊งซวย
ให้พี่รับรู้เองเหรอ ผ่าน จิตป่ะเนี่ยว่าจะจ่ายจ่ายไม่จ่ายอ่ะ
อันนี้แก๊งซวยเว้ยเฮ้ยให้เกียรติผู้หญิงหน่อย
พี่ให้เวลา
ให้เกียรติผู้หญิงหน่อยครับให้เกียรติผู้หญิงหน่อย
อีกละ ต้องถามเราว่าเรายังไงเรา
มัน
โคตรซวยอะ
จะเอายังไงดีกว่าเพราะตอนนั้นเราก็ขอเวลาพี่มาแล้วผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
อันนี้ซวยจัดเลย
พี่ไม่ได้สักบาทหนึ่งตามตัวก็ยาก
อันนี้ซวยจัด
มันหาไม่ได้พี่
ไม่ได้คุณก็ไม่ตอบอะคุณไม่มีความแบบ เอาให้คุณทำตัวครับ มันรู้อยู่แล้วอะ
ในแก๊งมีกี่คนนะครับ ตอนเนี้ย
เห็นเอาเข้าสล็อตมาด้วยนี่
เล่น E-sport ค่ะ
โอ้โหเฮียเหมือนมาแค่เล่น E-sport เลยวะ
แล้วคิดว่าถ้าแข่งจบอีพาสปอร์ตแล้วคิดว่าเราจะยังอยู่ที่จะใช้ตังค์อยู่ไหมอะ
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่เชื่อกูเดี๋ยว100%ไม่อยู่
อยู่ค่ะอยู่
โอ้โห อันเนี้ยพูดเพื่อเช้าชามเย็นชามนะพูดเพื่อขอไปทีอะเข้าใจปะ พูดเพื่อขอไปทีอะเอาง่ายๆอันเนี้ยพูดเพื่อขอไปทีเลยอันนี้กูดูรู้เลย
แล้วเราจะทำยังไงครับ เราจะหาวิธีอย่างนี้ ยังไอ้หาทางออกยังไง
ก็หลังจากนี้ ก็คงต้องให้อ่ะค่ะแต่ว่า ก็อาจจะแบบทยอยให้เพราะว่ามันหาไม่ได้หาไม่ทัน
คือถ้าคือมันมีพิรุธตั้งแต่ขายของแล้วตั้งแต่ขายรถขายอะไรหมดแล้วแสดงว่าพร้อมไปแล้วอะเหลือแต่ตัวแล้วอะ
แล้วถ้าสมมติว่า e สปอร์ตจบแล้วพวกเราออกแก๊งหมดอ่ะ แล้วจะเหลือเราคนเดียวแล้วเราจะรับผิดชอบได้ยังไง
ไม่ออกค่ะไม่ออกหนูทำแก๊งต่อ
เชื่อไม่ได้วะอันนี้ถ้า
สภาแล้วถ้าอย่างเงี้ยคือเขารับปากว่าจะใช้หลัง e-sport อะ
ไม่มีการ active อะไรมันเชื่อไม่ได้เว้ยอันนี้เชื่อไม่ได้เลยเว้ยอันนี้เชื่อไม่ได้เลย
อย่างนี้พอทำสัญญาได้ไหมครับ
อันนี้เชื่ออะไรไม่ได้เลยเว้ย
แป๊บนึงครับ
เบาเฮียกูเห็นมึงเบาหลายๆรอบแล้วไปมึงไปเบาสัก10 นาทีไปน้องชายไปน้องชายพี่ไปเบาสักไปเบาสัก10 นาทีนะมึงอะไป ไอ้เฮียนี่เบาอยู่นั่นแหละ ไปมึงไปเบาสัก10 นาทีนะไป ไอ้เฮียนี่มึงเบาอยู่เบากูยังไม่ทำเฮียกูยังไม่กดเอ็นเลย แม่งเบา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 
แล้วพี่ถามในคนในแก๊งคือไม่มีรถสักคันหนึ่งเลยเหรอมีปะ
ไม่มีใครมีแล้วพี่ หนู
นี่
500 โล4-5 คันหนูขายใช้หนี้หมดเลย
นี่อ่ะ
ก็คือไม่มีรถสักคันหนึ่งเลยนะ
นี่อ่ะดูดิดูดิ
10 กว่าคนนะ
ดูเจตนาดิดูดิเห็นปะดูดิฟังดิ
ที่สภาให้อ่ะ
ดูดิ ดูดิ
200 โลอ่ะอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะพี่อันนี้จริงๆเลย
เนี่ยอันเนี้ยคือพิรุธแบบอย่างหนึ่งที่จะบิดเลยอ่ะ
ก็มีแต่ ที่เห็นในสล็อตมันมีแต่คนโดนแดงอ่ะ
ไอ้พี่ถามหน่อยแล้วเราส่งเงินแก๊งกันวันเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้
ไม่ได้ส่ง
ไม่ได้ทำแก๊งต่อไม่มีใครได้ส่งเลยพี่
กูว่าเลย นาน นาน
แล้วอะไรที่พี่จะ รับรู้ว่าพี่จะได้เงินจากเนี้ยไม่ใช่ว่าเรามารับปาก ให้มันแค่ผ่าน e-sport ไปอ่ะ ผมมองอย่างนี้ดีกว่าสภา e-sport แข่งวันที่23ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่าให้เวลา3 วันหาตังค์ครับแค่นั้นดีกว่าผมไม่ให้หลังจากนั้นละ
หลังคือทางสภาไม่สามารถทำสัญญาให้ได้ครับ
แค่รับรู้ไว้
คือ
ใช่
ถ้าเปรียบเป็นถ้าเปรียบดับเบิลเฮดเป็นธนาคารอ่ะแล้วคนเนี้ยเป็นคนมากู้อ่ะคนเนี้ยติดไอ้นี่ละติดแบ็คลิสละ
เขาอะครับถ้าในเมื่อเขายังมีแบบ
ติดเครดิตไอ้นี่ละติดแบบเสียเครดิตละอันเนี้ย
ติดหนี้ไม่จ่ายอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะ
มาหวังแค่เล่น
ทางสภาก็คงต้องปล่อยไปเป็นตาม story ในเมืองเลยครับพี่
จะให้ผมมานั่งตีแบบ ตีกับผู้หญิงอย่างเงี้ยหรอผมก็ไม่อยากตีอ่ะ
เออใช่อันนี้พูดถูกนะเหมือนมากู้เล่นเพื่อรอ e-sport แล้วก็ไปอ่ะ อันนี้จริงๆนะอันนี้หลักการเป็นอย่างนี้เลยนะ
ติดเท่าไหร่ติด free time ทั้งหมด
จริงๆอะมัน8พี่แต่ว่ารถอะมัน6.5 ล้านแต่ว่าผมมาเห็นเขาแบบวันนั้นอะผมสงสารเขาเว้ยเป็นผู้หญิงล้วนต้องมานั่งส่งเงินผมเลยให้ 6M
เดี๋ยวผมขอพูดหน่อยนะพี่คือเขาฟาร์มงานขาวมาเงิน 8M มันไม่ได้ มันก็มหาศาลสำหรับคนฟาร์มมืองานขาวอะครับ แล้ว คนของคุณยังเอาแท็กเช่ามาหลอกขายให้เขาอะคือตอนนี้เขาเหมือนเหยื่อแบบ คือเหมือนคนแบบถูกกระทำเต็มๆอะครับเป็นเหยื่อเลยอะ เต็มเลยอะครับ 8M อะ คือถ้าแบบยังมีความแบบ ยังมีหัวใจหรือยังมีอะไรก็ ผมว่ายัง
ผมไม่อยากพูดอะไรเลยผมกลัวแบบเขาเสียความรู้สึกเว้ยแต่ว่าทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องเว้ย ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกอ่ะ
เอางี้ดีกว่าครับเอา
คุณก็รู้ว่าผมพูดตรงไง
3 วันก่อนถึง e-sport หาเงินมาให้ผม เท่าไหร่ก็ได้ อย่างน้อยก็เกิน M1 ขึ้นอ่ะแต่ถ้าไม่ได้ผมก็เรียกแก๊งคุณมาตีอ่ะผมไม่ให้แก๊งคุณไปแข่งด้วย แค่นั้นเองครับ สภา
ได้ครับ รับเรื่องครับผม
โอเคครับงั้นก็ตามนั้นแล้วกันครับ
โดนเอาไปพูดในนี่แน่นอนยังไงก็โดนเอาไปพูดเชื่อผมดิเพราะเขาผิดอ่ะก็ต้อง
พี่โอเค
โอเคครับ
ผลนะ
ผมตามไป
งั้นสภาก็รับเรื่องไว้นะครับ
ครับ
ครับ
ไม่มีแล้วแยกย้ายได้เลยครับ
โอเคครับ
เน็กมาเน็กมา
แจ็คก็เรื่องฮะ
ได้ครับคุยเรื่องดีกว่าอะไรครับ
พี่ชายผม
แบบ
ไม่เอาพี่เอาพี่ชาย
พี่เกตใช่เหรอเขาเอาแท็กเช่ามาขายพี่เหรอ
เออ
พี่ชายผม
โดนมาตั้ง 8M ไอ้เหี้ยแล้วแบบนัด
ไอ้หัวแดงมึงไม่ได้
เดือนกว่าหายไปอ่ะแล้วโพส
แสบจังวะ
รออะไรล่ะ แล้วดูดิขายของขายแฟชั่นขายรถตัวเองออกหมดแล้วแล้วบอกไม่มีตังค์ มันเกินไปไงพี่แบบไม่อยากจะโหต้องมานั่งตีนั่งอะไรหรอกแต่สุดท้ายอ่ะพี่ดูก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวแม่งพอจบ e-sport มันก็ไปแล้วมันไม่อยู่หรอก
เอาง่ายๆพี่ผมว่าส่งคือส่งเขามาเพื่อกู้มาเล่นใช่ป่ะเพื่อทำให้ตัวเองได้ลง e-sport แล้วเขาจะไปละ
อ่ะใช่
แค่นั้นเลยคือจุดประสงค์แค่นั้นเลยที่ผมฟังเนี่ย
ก็หลัง e-sport เดี๋ยวพี่ก็รอเจอกันเด้อ
ไม่อยู่หรอกมันไม่อยู่แน่นอนเชื่อพี่
คืออันเนี้ยเขาทำคือที่เขาตั้งแก๊งมาเพื่อมากู้เสร็จกู้ปุ๊บอ่ะนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บบอกรอ e-sport อ่ะรอนิ่งๆไว้แล้วก็รอ e-sport จบก็ไปละก็คือไม่สนใจอะไรก็คือแค่มาเล่น e-sport อย่างเดียว
ถ้าไม่ให้ออกก็ไม่เข้าประเทศ
อันนี้น่าจะเป็นแนวคล้ายๆกับไอ้ถ้าเป็นแบบแนวอะไรนะ อะไรวะที่มันหลอกอ่ะเป็นเครือข่ายอ่ะ
ก็
มาได้ตังไปแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะแล้วใครเดือดร้อนอะไรไม่สนใจอ่ะ
เทรดอะพวกแบบพวกเทรดอะพวกเทรดอะพวกเทรด forex อะ forex
ล้วนนะพี่ประเด็นนะ ไม่อยากอะไร
ทำไปนี่ป่ะแบบ พวกแบบแก๊งมิจฉาชีพอะพี่อันนี้พวกแก๊งมิจฉาชีพอะ
เอ้ยผมอยากรู้ว่าเขาเป็นหนี้ใครอีกอะที่เขาบอกว่าเขาเอาเงินทั้งหมดไปใช้หนี้ขายลงขายรถ
ใช้ลูกโซ่ป่ะ
ไปใช้หนี้
ใช้ลูกโซ่พี่บอลนะพี่
ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นเขามันก็พูดได้หมดอ่ะเป็นหนี้อะไรเงี้ยหนี้คนนั้นคนนี้
ไม่แล้วเขาขายรถขายอะไรไปแล้วไม่มีตังค์ได้ไงพี่ผมก็งง
ก็นั่นแหละ
เขาบอกเขาใช้หนี้หมด
ใช้หนี้ใครวะ
ไปทำเรื่องผิด
นี่แหละอยากรู้ว่าเขาไปติดหนี้
ขายนั้นเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ขายนอกโลกหรือเปล่าไม่รู้ผมว่า
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ต้องก็ต้องรอดูว่าสมมติว่าถ้าเขาไม่ลง e-sport เขายังอยู่ถูกไหมพี่หรือว่าเขาจะไปเลยหรือว่าไง
ก็ในเมื่อเขาตั้งใจที่มาแข่ง e-sport เขาต้องรับผิดชอบผมก็บอกพี่บอกไปแล้วก็ลองดูน่าได้ 2-3M มันก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่นั่นแหละ
แต่ใจถึงดีนะเป็นผู้หญิงด้วยนะเอาเช่ารถคนอื่นไปขายตอนนี้โคตรสุดเลยนะเป็นความคิดที่แบบคนชอบโกงแม่งถึงจะคิดได้นะแบบเนี้ย
ฮัลโหลพี่แจ็คพี่ผมไปได้แล้วใช่ไหมพี่
พี่เกตผมถามหน่อยคือคนทำอ่ะไม่อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับใช่มันก็ทำมันทำกันหลายคนอ่ะ
สวยจัด
มันทำกันหลายคน
คนอยู่ รับผิดชอบอ่ะ
สวยจัดเลย
นายก
เขาติดหนี้พี่เท่าไหร่พี่เกต
ทำเป็นกระบวนการ
8M แล้วจ่ายผู้หญิงไหมล่ะน้อง
โอ้โหอะไร
ให้มันจ่ายให้ตัวมันก่อนพี่
อันเนี้ยได้อยู่
กาเบรียล
ไม่เขาติดหนี้พี่ 8M พี่ต้องการ M หนึ่งใช่ไหม
ไม่คือจริงๆอ่ะอย่างน้อยอ่ะ 8M แต่ลดไปอ่ะอย่างน้อยมาจ่ายแค่ 2-3M อ่ะมันก็ยังดีไง
ใช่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 
ครับมันจะไปอยู่แล้วครับ
อย่างน้อยจ่ายมันก็ดีอ่ะ เจตนาเขาทรงมันแบบทรงบิดตั้งแต่แรกแล้ว
ทรงบิด
คุณมาเอาเอ้ยพี่เอาเงินผมไปทำไม100,000อ่ะเอามาไม่มีเงินแล้ว
ชื่อตีไม่ตรง
แล้วเมื่อกี้ยิ่งบอกว่าติดหลาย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 เมืองด้วยนะแบบปวดหัวเลยเมื่อกี้ได้ยินคำเมื่อกี้
โอเคครับเคารพกฎเมือง
บอกว่าติดที่อื่นด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้กาเบลออกแก๊งแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่าผมเพิ่งไปยุฮกซุนมาเพิ่งกลับมาถามบางโพ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วเอาไปเก็บ
ดูมึงว่าง
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ